คลิปนี้นะคะเรามาคุยกันต่อนะคะในเรื่องของคำศัพท์คำหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคำศัพท์ที่อยากให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะคำว่าการย่องบการเงินนั่นเองนะคะซึ่งคำนี้เนี่ยอาจจะมีการขยายความนะคะว่าการกระทำเป็นยังไงผลเสียเป็นยังไงครูไม่ได้มาชี้นำให้ใครทำแต่แค่เพียงจะบอกว่าหากใครเคยทำแบบนี้ในอดีตนะคะขอเชิญชวนให้ลุกขึ้นมานะคะลองพิจารณาใหม่ว่าคุณยังสามารถนำการกระทำในอดีตเนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานเพื่อให้กิจการของคุณกระทำแบบนี้ต่อไปในอนาคตได้หรือไม่การย่องบนะคะเป็นหลักการที่เรียกว่าเป็นความเชี่ยวชาญของผู้ประกอบการในอดีตคือสมมุติมีรายได้100ล้านบาทต่อปี100ล้านบาทในการขายสินค้านะคะแต่นำแค่บางส่วนเข้าสู่บริษัทเช่น เปิดบิลในนามบริษัทแค่เพียง30ล้านแล้วก็จะมีความเชี่ยวชาญในการจัดสรรค่าใช้จ่ายดึงต้นทุนนะคะใช้บิลแค่เพียงบางส่วน ใส่ค่าใช้จ่ายบางส่วนพนักงานก็เอาเข้าบางส่วนนู่นนี่โน่นนั่นเอาเข้าบางส่วนเพื่อให้ไอ้งบที่เราย่อมาจาก100เนี่ยมาเหลือ30ล้านรายได้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายมีเขาเรียกว่ามีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนให้มันสัมพันธ์กันกับรายได้และปล่อยให้บริษัทมีกำไรเสียภาษีนิดๆหน่อยๆนะคะอัตราภาษีก็อยู่ในเรทพื้นฐานแต่ยังไงก็ตามต่อให้เสียภาษีก็ยังเสียน้อยกว่าเวลาจะยื่นรายได้ของจริง 100% จาก100ล้าน เรื่องนี้เกิดขึ้นในอดีตมีมากมายนะคะมีทั้งแบบเชี่ยวชาญเหลือเกินกับมือใหม่หัดย่อมือใหม่หัดย่อนี่ก็จะสินค้าคงเหลือจะเละเทะมาก เรื่องนี้กำลังจะบอกว่ากรมสรรพากรเขาก็รู้อยู่แล้วนะคะว่ามีคนย่อนะคะเพราะคำว่าย่องบเนี่ยกวาดก็ฟังจากเจ้าหน้าที่มาก็บ่อยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยดูก็รู้ว่าย่องบแล้วย่อแบบไม่เป็นด้วยซ้ำนะคะ ประเด็นคือ2 ปีที่ผ่านมานะคะทั้งกระทรวงการคลังเองนะคะกรมสรรพากรเองแล้วก็ธนาคารเองเนี่ยก็ออกมามาตรการในการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการทำบัญชีชุดเดียวคืออย่าย่อเลยรายได้ยื่นหมดค่าใช้จ่ายยื่นครบแบบนี้ก็แล้วกันโดยออกมาตรการในการโอนเงิน ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วถ้าผู้ประกอบการคนไหนรับรายได้นอกระบบนะคะโอนเข้าบัญชีบุคคลก็จะมีมาตรการในการส่งเงินนะคะถ้าเกิน 3,000 ครั้ง 400 ครั้งรวม2ล้านส่งเงินให้สรรพากรถูกไหมคะส่งจำนวนส่งชื่อให้สรรพากรไปตรวจแล้วก็มีอีกว่าหากบริษัทไหนต่อไปจะกู้เงินก็ต้องกู้ด้วยเขาเรียกว่างบการเงินที่แท้จริง statement ของบริษัทเท่านั้นเพราะเมื่อก่อนเนี่ย กู้ในนามบริษัทแต่เอา statement ของกรรมการเข้าค้ำเข้าไปด้วยแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วแล้วแบงค์ไหนนะคะที่ละเลยนะคะหรือว่ายอมปิดตาข้างหนึ่งเอา statement ของกรรมการค้ำเข้าไปด้วยเดี๋ยวแบงค์ชาติจะสุ่มตรวจนะเพราะว่าตอนนี้นะคะหลายอย่างเนี่ยทำการตีกรอบล้อมคนที่เคยย่องบคนที่เคยหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นสิ่งสำคัญก็คือว่า อย่างที่ครูบอกว่าคุณจะเอาการกระทำในอดีตเป็นบรรทัดฐานของการกระทำในอนาคตไม่ได้ วันนี้คลิปนี้มาอธิบายคำว่าย่องบ ถ้าใครไม่รู้จักและอยากทำ บอกได้เลยนะคะว่ามันมีความเสี่ยงนะคะในการถูกประเมินรายได้นะคะเสียภาษีย้อนหลังมันไม่ค่อยคุ้มเลยนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่เคยทำ อยากให้คุณพิจารณาใหม่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเครื่องมือในการตรวจสอบเมื่อเครื่องมือในการดักต่างๆของทางภาครัฐเนี่ยมีมากขึ้น วันนี้เนี่ยคุณมีการเตรียมการป้องกันหรือยังไม่ให้มาตรวจสอบคุณได้เริ่มแก้ไขหรือยังนะคะว่าจะเอากิจการเข้าสู่ระบบบัญชีชุดเดียวได้อย่างไรนะคะท่านที่กำลังค่อยๆลุกขึ้นมาทำบัญชีชุดเดียวนะคะก็ขอมาเป็นกำลังใจให้ช่วงที่มันเงียบๆโรคระบาดโควิดเนี่ยนะช่วงที่เราไม่ค่อยยุ่งอะไรมากเนี่ยกลับมานั่งทบทวนตัวเองทีนึงว่าจะเริ่มทำอะไรยังไงได้บ้างเป็นกำลังใจให้นะคะ